สวัสดีนะครับบรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านนะครับมาแบบด่วนๆประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นราคาทองคำกำลังสวิปสวาปกันอย่างสนุกสนานไปว่ากันฝั่งแนวรับก่อนนะครับแนวรับสำคัญตอนนี้เนี่ยคงจะหนีไม่พ้นที่เดิมที่เดียวนะครับบริเวณ 2,375-80 นะครับตรงนั้นจะเป็นโซนแนวรับที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็เป็นแนวรับที่โคตรสำคัญไปโดยปริยายของรอบนี้ แนวรับถัดลงไปนะครับถ้าเกิดว่าหลุด 2375 มันจะมีแนว 2355 นะครับ เป็นแนวรับใหญ่ แล้วก็จะมีแนวรับที่เป็นจุด swing low นะครับ บริเวณ 2,320 ถึง 25 ตรงนั้นอยู่เลย ซึ่งค่อนข้างไกลเลยแหละ จากตรงนี้นะประมาณสัก 40 เหรียญก็ระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่มีออเดอร์ buy แล้วก็จะปล่อยลากลงไป หรือคนไม่มีออเดอร์ต้องพิจารณาให้ดีว่าจะเริ่ม Money Management ถ้าจะ buy เนี่ยกับราคาโซนใดบ้างนะครับ ฝั่งแนวต้านกันบ้างนะครับ แนวต้านตอนนี้เนี่ยน่าจะยังต้องว่ากันแค่ 2 ต้านใหญ่นะ ก็คือบริเวณ 2,395 และ 2,415 ไม่เกิน 20 ไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมคิดว่าต้านอีกทีนึงเนี่ย น่าจะอยู่หลัง all time high เลย อาจจะเป็นโซน 2,445 50 ประมาณนี้ได้นะครับ ส่วนคนที่มีออเดอร์มาเอาแบบสั้นๆ กระชับกระชับนะ เพราะตอนนี้ฝนจะตก เอ๊ะ เกี่ยวไหมเนี่ย ไม่เกี่ยวนะครับ คนที่มีออเดอร์ buy มานะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นให้ราคาทองคำขึ้นต่อเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องอย่าให้หลุดเลยนะ 2,380 นะครับ 2380 จุดเดิมที่ลุ้นจากเมื่อวาน เมื่อเช้ามันมีการลูดลงไปนะ แล้วก็ฟึบกลับขึ้นมา เมื่อคืนก็ลูดลงไป แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้น 2380 อย่าให้หลุดนะครับ ขึ้นต่อเนี่ย ตอนนี้ต้องเห็นให้ได้นะ 2,400 ถ้วนๆ ต้องเห็นให้ได้ เพราะถ้าเกิดว่าไม่เห็นเนี่ย โอกาสที่มันจะยังลงกลับไปใหม่ ยังมีอยู่เสมอนะครับ ยังประมาทไม่ได้ ส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์ ตอนนี้เนี่ยถ้ามองว่าแนวรับ 2375 คือแนวสำคัญเนี่ย ตอนนี้มันอยู่ประมาณสัก 88 89นะมั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ money management ให้ดีกับการที่แบบว่าจะเข้า buy เฉลี่ยซื้อหรืออะไรแบบนี้นะ ก็ลองดูลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเริ่มเฉลี่ยตรงโซนไหน อาจจะโซนตั้งแต่ 90 80 2 ไม้พอไหม แล้วก็ไปอีกทีก็คืออาจจะแบบถ้าหลุด 70 ก็ cut ก่อน แล้วก็ไปรอซื้อใหม่ต่ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์แล้วอยากจะรอ sell เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าจะ sell โซน 90 ไม่เกิน 95 ได้แค่โซนนี้นะ อย่าไป sell เอาโซน 2,400 2,405 อะไรพวกนี้ จะ sell อีกทีนึงเนี่ยก็ไปนู่นเลยนะครับ 2,415 2,420 ไปเลยนะ ก็น่าจะหนีไม่พ้นจากโซน buy โซน sell ประมาณนี้สำหรับคนที่ไม่มีออเดอร์ ส่วนคนที่มีออเดอร์ sell อยู่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย มันลุ้นที่เดียวว่าอย่าทะลุ 2,400 ขึ้นไปนะครับ มันดูแบบอึดอัด มันดูเหมือนจะอยากจะขึ้นต่อแหละ ก็ยังคงต้องลุ้นต่ออย่างใจจดใจจ่อนะครับสำหรับคนที่มีออเดอร์ sell อยู่ ซึ่งถ้าสามารถลงจากตรงนี้ได้ ผมคิดว่าลงเที่ยวนี้น่าจะหลุดได้นะ 2,375 ก็อาจจะลงไปถึง 2,355 และ 2,320 ถึง 25 ได้เหมือนกันนะครับ คนที่มีออเดอร์ sell อยู่ต่ำๆก็ใจร่มๆลุ้นอย่างใจจดใจต่อเนี่ย <laughs> ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อนะครับอ่ะแล้วก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเหมือนเดิม บ๊ายบาย